แทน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 นางเอกคนดังที่กำลังฟาดฟันกับกระดาษด้วยในตาคมเข้มที่ใครๆต่างก็หมั่นไส้น้ำผึ้งกันทั่วบ้านทั่วเมือง การพลิกบทบาทใหม่นั้นทำให้จุ๋ยวรัทยาได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ แต่งานนี้ก็หนักใช้เล่น เพราะต้องทำการบ้านอย่างมหาโหด หนักแบบนี้หน้าใสอยู่ได้อย่างไร วันนี้น้ำผึ้งจะมาเปิดเผยเคล็ดลับกันค่ะ ว่าทำอย่างไรจะแย่งผู้ชายของกะรัตได้ อินค่ะอิน
และแน่นอนนะครับท่านผู้ชมฮะนางเอกที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตจริงๆกลับมาสมความรอคอยคุณจุ๋ยวรัทยาสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะพี่มดดำ
คือจริงๆตอนนี้เป็นนางเอกก็งานเยอะอยู่แล้วพี่เห็นจุ๋ยทำธุรกิจเยอะเหลือเกิน
ไม่ที่จุ๋ยมีโปรเจกต์เนี่ยเพราะว่าตัวเองอ่ะเหมือนดูแลตัวเองด้วยแล้วทำมาจากความชอบของตัวเอง
ตอนนี้ธุรกิจของคุณมีอะไรคุณเริ่มตั้งแต่ขายรถก็เคยขาย
<laughs> อันนั้นคืออันนั้นคือทำงานเป็นแบบเหมือนงานประจำอะค่ะเป็นฝ่ายการตลาดเพราะงั้นเพิ่งจบใหม่ๆไฟแรงเพื่อนชวนทำเพราะเพื่อนเป็นเจ้าของอ่า
อ๋อทุกวันที่ธุรกิจที่เป็นของจุ๋ยวรัทยาเลยเนี่ย
มีสี่อย่างค่ะก็คือสายของอาหารเสริมคือเจอสันกลอส
ก็คือไอ้คอลลาเจนที่เคยมาออกรายการของพี่เออ
ใช่ค่ะแล้วก็ร้านเออน้องหมาน้องแมว Puppy Hub คือเป็นโรงแรมหมาเป็นสระว่ายน้ำหมารับฝากหมา grooming คาเฟ่แล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็น Bender Market คือเป็นเสื้อผ้าซึ่งจริงๆมันมาจากเสื้อผ้ามือสองที่เราไม่ค่อยได้ใช้
คือดาราเนี่ยจะใส่เสื้อผ้าได้ประมาณชิ้นสองชิ้นอะ
แบบครั้งสองครั้งอ่ะ
แป๊บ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 เออครั้งสองครั้งอะ
ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรก็เพิ่มพูนบ้านก็ไม่มีที่เก็บก็เลยมาขายเสื้อผ้าแล้วก็เหมือนจากความชอบตัวเองคือชอบช้อปปิ้งเสื้อผ้าเกาหลี
เออ
เวลาบินไปเที่ยวก็จะเอากลับมาขายด้วยและสี่ค่ะคือเป็นสายของสกินแคร์ชื่อว่า VIVSKIN ซึ่งก็คือวันนี้ที่เอามาให้พี่มดดำได้ดูกัน
คือเอาจริงๆพี่ต้องถามก่อนที่จะคุยกับจุ๋ยเนี่ย
ค่ะ
คือดาราเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยไอการขายครีมเนี่ยเขาก็บอกว่าครีมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าครีมกวนบ้างละครีมที่แบบว่าคิดกันเองบ้างละครีมที่แบบว่าไปตักกระปุกมาขายบ้างละครีมที่แบบว่าปลอดบ้างละสเตียรอยด์บ้างละ
ค่ะ อ่า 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 อ่า
ถามจริงๆเคยได้รู้
รู้ข่าวพวกนี้หมดนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเออคนอื่นเขาเป็นยังไงเขาทำยังไงแต่เราไม่ได้มีความมุ่งหมายจะทำธุรกิจแบบนั้นเราจะใช้ความจริงใจค่ะคือตัวอาหารเสริมเนี่ยมันใช่มันบำรุงจากภายในแต่ภายนอกก็สำคัญครีมต่างๆที่บำรุงไปไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดเซรั่มหรือว่าตัวช่วยต่างๆก็สำคัญแต่ตัวแรกที่จุ๋ยได้นำออกมาเป็นในรายสกินแคร์ของ
อืม อืม
VIVSKIN เนี่ยค่ะก็คือเป็นตัว sleeping mask ก็คือเป็นมาร์กตอนกลางคืนคือมาร์กขั้นตอนเดียวหลับตื่นมาล้างและเห็นผลเลยเพราะว่าเนื่องจากตัวเองทำงานเยอะดึกเหนื่อย
อืม อืม
หน้ามันก็ล้าถึงแม้ว่าโอเคข้างในของเรามันจะ active แล้วก็ผิวเราก็ยังมีความชุ่มชื้นอะไรนี่แหละแต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยถ้าพักผ่อนน้อยหรือทำงานหนักมันก็เห็น
อืม คือเอาจริงๆบางทีเนี่ยเขาบอกทำไมครีมดีๆมันควรจะอยู่ที่เคาน์เตอร์แบรนด์มันควรจะอยู่ที่ห้างสรรพสินค้ามันไม่ควรจะมาซื้อจากอย่างนี้ครีมอย่างนี้ส่วนใหญ่คุณภาพจะเออคุณภาพอาจจะลงลงมาหน่อย
อ่า จริงๆ จริงๆของเราเนี่ยคุณภาพไม่ได้ลงมาหน่อยเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่จุ๋ยทำเนี่ยจุ๋ยทำมาจากแลบที่ได้คุณภาพจริงๆแล้วก็ได้รับรองการมาตรฐานทาง
อืม
จี เอ็ม พี แล้วก็คือเราไม่ได้มากวนขายกันนะเรามีความสะอาดมีการขออย.และจะให้ความรู้คุณผู้ชมค่ะว่าครีมอย่างที่พี่มดดำบอกอะไม่ว่าจะมีสารประหลอดหรือสเตียรอยด์หรือว่าครีมในท้องตลาดต่างๆเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้ง่ายๆเลยจากหลักเลขของการเลขที่ขออย.
อืมอืม
เดี๋ยวนี้มันมีแอปของอย.แล้วสามารถป้อนไปและครีมตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมาเลยว่าชื่อ VIVSKIN
อืม
เป็นมาร์กตอนกลางคืนเป็นรายละเอียดของครีมต่างๆนะคะมันจะขึ้นมาเลยแต่ถ้าคนที่สวมเลขเนี่ยจะขึ้นเป็นยี่ห้ออื่นหรือว่าจะขึ้นเป็นการขอแบบอื่นหรืออาจจะไม่มีเลยเพราะว่าเป็นการ
อืม
make ตัวเลขขึ้นมาแต่ของเราเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่พี่มดดำบอกว่าจุ๋ยเป็นคนมีชื่อเสียงใช่ค่ะจุ๋ยก็ต้องรักษาชื่อเสียงของตัวเองแล้วก็มาตรฐานของตัวเองถึงแม้ว่าเราจะมาทำธุรกิจส่วนตัว
อ๋อ อืม
อ่าแต่ว่าจะบอกว่าผลการใช้เนี่ยมันน่าทึ่ง
มันเริ่มจากอะไรก่อนที่คุณคิดว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ย product line ตัวเนี้ยคุณจะทำมาขายจะทำมาขายถูกต้องตลาดนะ
เริ่มมาจากตัวเองอีกแล้วค่ะมันจะต้องมาเกิดมาจากความรักของตัวเองและปัญหาของตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไร
อืม
เราต้องมีเราต้องตอบปัญหาของผิวได้ทั้งหมดคือปัญหาของผิวเนี่ยเดี๋ยวจุ๋ยจะเล่าให้ฟังก่อนนะพี่มดดำปัญหาของผิวคนเรามีอยู่แค่สี่ประการก็คือของคนไทยเนี่ยต้องการความสว่างกระจ่างใส
ฮะ คือ อืมอืม
ลดเลือนริ้วรอยเพราะเราเป็นเมืองที่มีมลภาวะมีแสงแดดพระอาทิตย์เยอะเราเป็นเมืองที่แบบไม่หนาวอ่ะอ่ะ
ถูกต้องเราเป็นคนเป็นเป็นประเทศเมืองร้อนล่ะ
พอร้อนแล้วก็มีเหงื่อเหงื่อก็ทำให้รูขุมขนเนี่ยเรากว้างขึ้นเม็ดเหงื่อที่มาเป็นเม็ดๆเนี่ยเพราะรูขุมขนเรากว้างขึ้น
ถูก อืม ฮะ
สี่เราต้องการที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่เหี่ยวหรือว่าแก่ช้าริ้วรอยต่างๆเนี่ยแก่ช้ากว่าวัยและเราก็ต้องการให้ผิวของเราเนี่ยดูเด้งใสเด็กอยู่ตลอดเวลานี่คือสี่โจทย์ความต้องการของผิว
ริ้วรอย ครับ อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่าเฮ้ยอะไรสารสกัดอะไรบ้างที่ทำให้เราเนี่ยสามารถช่วยผิวเราได้ตอบปัญหาทั้งสี่อันนี้
อืม
มันก็เริ่มมาจากการค้นคว้าไปแลบอ่านนู่นอ่านนี่
อืม
แล้วก็ทดลองใช้จนได้ผลลัพธ์ที่พอใจ
อืม
ผลลัพธ์ที่จุ๋ยว่านี่เลยพี่มดดำครั้งแรกเนี่ยนะ คือเวลาพอกเอ่อตัว sleeping mask ของจุ๋ยไปแล้วเนี่ย หนึ่งไม่เหนียวเหนอะหนะ
พี่จะกลัวมากหนึ่งมันจะกลัวเปิดผ้าปูที่นอนพี่พอพี่ผ้าปูที่นอนพี่นี่พี่แพงแพง
ไม่
และอีกอย่างพี่ไม่ชอบใช้ผ้าปูที่นอนสีขาวพี่จะชอบใช้ผ้าปูที่นอนสีดำดำพี่ชอบใช้ผ้าปูที่นอนสีขาวแล้วเวลามาโดนคราบแล้วเวลาใครมาเห็นเขาคิดว่าพี่บ้ากามอ่ะ
หนูเหมือนหนูหนู หนูมีสองมีสองสีคือสีขาวกับสีดำค่ะ
อืม ใช่ไหม
ต้องบอกว่าครีมเนี่ยเป็นครีมที่เข้มข้นมากแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเมื่อพอกไปให้พอกหนาๆนะคะกว่าครีมปกติทั่วไป
อืม
ผลลัพธ์ที่ได้ครั้งแรกที่ทาเนี่ยคือรู้สึกเลยว่ามันซึมเข้าผิวและผิวจะรู้สึกนุ่มชุ่มชื้นในทันทีนะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่ทา
อืม
และเมื่อหลับไปตื่นเช้ามาจะเป็นความรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันแตกต่างจากการล้างหน้าในวันอื่นๆคือมันจะมีความนิ่มลื่นชุ่มชื้นแบบที่วันอื่นๆที่ตื่นมามันจะไม่รู้สึกแบบนี้
อืมอืม
เพราะว่ามันได้เข้าไปบำรุงได้เข้าไปซ่อมแซมในตอนกลางคืนแล้วเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นมาร์กตอนกลางคืนนะคะและเมื่อใช้ไปสามครั้งติดเนี่ยเรื่องของความสว่างกระจ่างใสเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสามครั้งติดนี่หมายถึงว่าใช้วันเว้นวันนะเพราะว่ามาร์กเนี่ยจุ๋ยแนะนำให้ว่าอย่าใช้ทุกวันให้ใช้แบบอาทิตย์ละสามครั้งหรือว่าวันเว้นวัน
อืม อ๋อเหรอแล้วก็หยุดไว้เพื่ออะไรฮะ
เพราะว่า sleeping mask ตัวนี้ค่ะมันมีสารที่อุดม ค่าอยู่แล้วมีเยอะอยู่แล้วดังนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันเพราะมันเปลือง
มันเปลือง
มันเปลือง
คือ ตอนนี้ครีมมาสมันมีเยอะ
ใช
ของเกาหล่งเกาหลีอะไรมันก็มีเยอะไอ้ตัวนี้มันแตกต่างจากครีมมาสทั่วไปยังไงฮะ
ใช่ เพราะมันมัน มันเป็นนวัตกรรมค่ะพี่มดดำเราเราเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าโลกมันก็ต้องทำธุรกิจแข่งกันแต่ของเราเนี่ยแตกต่างอย่างแน่นอนเพราะว่าสารสกัดที่เราใช้เนี่ย
อืม
ดีทั้งนั้นนำเข้าจากยุโรปทั้งนั้นด้วยสารสกัดสิบชนิดนี่
อ่ะอืมอืม
ค้นคว้ามาแล้วนะคะเพราะว่าเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจจุ๋ยจำเป็นต้องเอาทำเป็นชาร์ตมา
อืม จริงๆมีอะไรบ้างน้อง
นี่เลยค่ะมันจะมีอย่างที่จุ๋ยบอกว่าปัญหาของคนเราเนี่ยมีอยู่สี่ประการนี่ก็คือเราต้องการฟื้นฟูบำรุงผิวกระชับรูขุมขนลดเลือนริ้วรอยสว่างกระจ่างใส
อืม อืม
ไอตัวฟื้นฟูบำรุงผิวเนี่ยจุ๋ยใส่สเต็มเซลล์ถึงสองตัวด้วยกันเป็น double สเต็มเซลล์ตัวอื่นเนี่ยอาจจะมีสเต็มเซลล์หนึ่งตัวหรือบางทีไม่มีเลยแต่เราเนี่ยได้สเต็มเซลล์มาสองสเต็มเซลล์ก็คือจากผลแอปเปิลแล้วก็ต้นอาร์แกรน
อืม พี่เคยได้ยินว่าแอปเปิลเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีสเต็มเซลล์ในการฟื้นฟูมาก
แบรนด์ดังต่างๆในเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยใช้หมด
ฮะ
แต่พวกนั้นก็จะมีราคาแพงเพราะว่าเขาก็ต้องมีค่าการตลาดเขานำเข้ามาเขาอะไรหลายๆอย่าง
อืม อืม
แต่ของเราเนี่ยนำเข้าสารมาแต่เรามาทำที่เมืองไทยดังนั้นเราสามารถที่จะขายคนไทยในราคาที่ย่อมเยาได้
ที่ถูกอ๋อ
และเราก็ใส่ double สเต็มเซลล์ของคนอื่นก็ไม่มีส่วนเรื่องกระชับรูขุมขนค่ะจุ๋ยได้ตัวนี้มาจากการอ่าน paper ซึ่งมันเป็นดอกไม้ทางสวิตเซอร์แลนด์ชื่อว่า เอลซีบัมจะเป็นออกเป็นดอกสีม่วงๆหน่อยจะมีสรรพคุณในเรื่องของการกระชับรูขุมขนให้เราดูเล็กลงพอรูขุมขนเล็กลงเรื่องสิวเรื่องอะไรมันก็จะแบบ
ฮะ มันจะหายไป
มันจะหายไป
รูขุมขนเนี่ยแหละคือมันจะเป็นตัวดูดซับความมันถ้าสมมติเราทำให้มันเลิกได้มันก็จะดีขึ้น
ใช่ค่ะและอย่างอย่างที่เราบอกไว้เสมอนะคะว่าพออายุเลขแตะเลขสองขึ้นไปแล้วเนี่ยยี่สิบกว่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยคอลลาเจนเราไม่ทำงานละ
ฮะ อืม มันไม่ค่อยทำเออ
ริ้วรอยเราก็จะมาแต่เราจะทำยังไงให้ริ้วรอยก่อนวัยหรือริ้วรอยตามวัยของเราเนี่ยมันลดน้อยลงหรือน้อยกว่าคนอื่นได้มาก
อืมอืม
นี่ค่ะจุ๋ยใส่สองตัวนี้คือไบโอพาเซนต้า พาเซนต้าเคยได้ยินไหมคะคำว่าพาเซนต้า
เคยได้ยินพี่เคยใช้พลาเซนต้าแกะ
อ่า
พี่เหมือนมันเป็นเหมือนสเต็มเซลล์ตัวหนึ่งแต่พี่ใช้พลาเซนต้าแกะจริงๆเลยซึ่งมันจะขาวมากน้อง
อันนี้เป็นไบสต้าแบบสังเคราะห์และสามารถที่จะเข้าไปดูดซึมในผิวเราได้อย่างดีนะคะอีกตัวหนึ่งคือเลกูเอตอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการลดริ้วรอยส่วนในเรื่องความขาวกระจ่างใสสว่างอะไรเนี่ยพี่มดดำจุ๋ยจัดเต็มมากด้วยสารสกัดห้าตัวเพราะอันนี้คือจุ๋ยจำเป็น
อ๋อ ฮะ
<laughs> จุ๋ยอยากจุ๋ยอยากจะมี
เพราะตัวเองเป็นคนผิวคล้ำใช่ไหมแม่สาวใต้
ใช่แล้วเราเราอยากที่จะมีหน้าขาวสว่างกระจ่างใสนะคะใครดูสามีตีตาก็จะเอ้ยทำไมขาวขึ้น
ฮะ เออ
นี่เลยนะคะเฮนโตไว้นะคะบีไว้นาโนไว้นะคะเลกูเฟตนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายนี่เลยซันโฟราไว้ห้าตัวเลยที่เราใส่เข้าไป
แน่นอนมันเป็นสิ่งหนึ่งที่คนไทยต้องการคือความขาว
ใช่ และก็แล้วจุ๋ยเป็นคนโรคจิตถึงแม้ว่าจุ๋ยจะรู้ว่าแลบของเราเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานปลอดภัยแต่เราใช้เองนะพี่มดดำเรื่องสารประหลอดเรื่องสารสเตียรอยด์สารต่างๆที่เป็นอันตรายถึงหกชนิดเนี่ย
อืม อืม
จุ๋ยส่งจุ๋ยสุ่มเอาไปเลย สิบกระปุกเอาไปให้สถาบันตรวจสถาบันกรมวิทยาศาสตร์สถาบันนู่นนี่มหาลัยต่างๆที่เขาได้รับใบรับรองเนี่ยเอาไปตรวจเลยว่ามีสารเหล่านี้ไหมซึ่งก็ไม่มีคืออันนี้สุ่มตรวจด้วยตัวเองนะเพราะเราแบบเราไม่ให้แลบสุ่มตรวจเพราะเราต้องการความมั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ดังนั้นมั่นใจได้ค่ะว่าสารเอ่อ ครีมของจุ๋ยเนี่ยไม่มีสารเหล่านั้นแล้วก็ได้รับอย.อย่างเต็มที่
คือวิธีใช้นี่คือสามวันต่อหนึ่งอาทิตย์
สามวันต่อหนึ่งอาทิตย์หรือว่าให้จำง่ายๆคือวันเว้นวันนะคะและวิธีใช้เนี่ยคือเราล้างหน้าให้สะอาดล้างหน้าให้เกลี้ยงเลย
นะ
เช็ดให้สะอาดและทาพอกไปหนากว่าครีมปกติ
แล้วถ้าสมมติเราใช้ครีมปกติอยู่แล้วล่ะ
มันมีมันมีแบบนี้ก็พอกหลังครีมปกติก็ได้ถ้าแบบไม่มั่นใจเพราะตัวนี้มันจะช่วยไปตบความชุ่มชื้นแล้วก็ซึมเข้าไปดูดซึมเข้าไปในทันในทันทีหลังจากที่เราแบบทาเสร็จ
อืม
ดังนั้นมันก็สามารถที่จะดูดซึมตัวอื่นเข้าไปได้ด้วยอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะคะวิธีที่สองคือเพื่อที่จะต้องการทดสอบว่าครีมของเราดีจริงหรือเปล่าคือล้างหน้าแล้วไม่ต้องทาอะไรไปก่อนเลยก็ได้วันแรก
อืม
ล้างหน้าให้แบบเปิดรูขุมขนและทาไปให้เหมือนหนากว่าครีมปกติทั่วไปคือเหมือนอารมณ์เราพอกอะ
อืมอืม
พอกแล้วก็คราวนี้ปุ๊บซึมทันทีแล้วก็หลับแล้วก็นอนตื่นมาค่อยล้างหน้าค่ะ
ตรงนั้นแหละคือความที่ใช้ หลังจากที่คุณก็บอกว่าก่อนที่คุณจะเอาออกขายเนี่ยคุณให้คนทั้งครอบครัวคุณคุณให้เพื่อนๆคุณที่เคยใช้เคาน์เตอร์แบรนด์มาลองใช้ทดลองใช้หมดเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะในกลุ่มแฟนคลับแล้วก็คนใกล้ตัวหนูทุกคนหนูให้ทดลองใช้ก่อนนะคะแล้วได้ผลดีเราถึงทำไม่มีใครแพ้เราถึงทำมา
อืม
นี่คือกล้ายืนยันเพราะว่าตัวเองใช้จริงๆนะคะและครั้งแรกเอาเป็นว่าถ้าอยากลองท้าพิสูจน์ก็ซื้อไปครั้งแรกแล้วรู้ผลเลยไม่เหนียวเหนอะหนะ
เขาบอกตัวคุณเองเนี่ยผลลัพธ์ที่จุ๋ยได้ใช้ได้ได้ได้รับบ้างสิเป็นไง
พี่มดดำจุ๋ย ไม่ได้ฉีดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ โบท็อกที่สำหรับการแบบว่าให้ริ้วรอยมันหายไปเลยนะ
อืม อืม
จุ๋ยไม่ได้ฉีดหน้า
อันนี้คือการบำรุงอย่างเดียว
เพราะว่าใช่แล้วจุ๋ยก็แบบสามารถที่จะแสดงอารมณ์ในการเล่นละครคือจุ๋ยกลัวในเรื่องของการฉีดโบท็อกเพราะว่าหนึ่งเราจะไม่สามารถแสดงอารมณ์ได้เต็มที่นะคะดังนั้นในการเล่นละครเนี่ยเราจะร้องไห้เราจะยิ้มหัวเราะเราจะเต็มที่กับมันแต่จุ๋ยก็อายุไม่น้อยแล้วนะ ริ้วรอยก็ยังไม่เกิด
ยังไม่ขึ้น
ใช่แหละ
มันมันอยู่ที่การบำรุงด้วยถูกต้องไหมน้อง
ถูกเลยค่ะแล้วหน้าจุ๋ยก็ขาวกระจ่างใสรองพื้นก็ติดดีจุ๋ยให้ช่างแต่งหน้าเอาไปเหมือนแบบบางทีแบบเป็นแบบพวกเจ้าสาวที่ต้องการแบบสวยค่ำคืนเราอยากจะตื่นขึ้นมาถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเห็นผลได้ทันทีและสามารถที่จะซึมซับรองพื้นได้ทันทีแต่งหน้าก็ติดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผลรีวิวของเอ่อลูกค้ามาทำให้เราชื่นใจเนี่ยหลายรีวิวมาก
เออ อืม เขาบอกว่าคุณกล้าพิสูจน์ว่าสามคืน
สามครั้ง
สามครั้ง
สามครั้งติดนะคะรู้เรื่องเห็นผลเลยว่ามันมีการปรับผิวสีผิวของหน้าแล้วก็เรื่องของบางคนเนี่ยถ้าเป็นสิวแต่เกิดจากสิวอักเสบนะเรามีตัวช่วยลดการอักเสบที่เกิดจากสิวอักเสบได้ด้วย
ตัวนี้ช่วยลดสิวด้วย
ช่วยด้วยเลยค่ะ
ครับ นี่ฮะทั้งหมดทั้งมวลคือเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจอีกอีกรายหนึ่งของผู้หญิงคนนี้
ทำเยอะเหลือเกิน
คิดจะทำอะไรอีกไหมธุรกิจ
ทำคิดทำอีก
หล่อนจะเป็นดาราหรือจะเป็นนักธุรกิจ
<laughs> นั่นน่ะสิพี่แอนบอกว่าเอาเวลาที่ไหนไปคือวันหนึ่งเนี่ยนอกจากจุ๋ยจะทำงานในวงการแล้วเนี่ยจุ๋ยวิ่งมาถ่ายรายการพี่มดดำจุ๋ยก็ต้องทำธุรกิจอย่างอื่นของจุ๋ยอีกนะคะ
คือพิธีกรประจำก็มี
มีสาม
ละครก็มีคนติดต่อเยอะแยะอีเวนต์นางรับก็รับ
ก็มีคิวละคร ก็รับ
รับตัวละยิงงกเอ้ย แฟนก็มีแล้วจะอะไรอีกจะอะไรจะหาเงินไปสู่ขอผู้ชายหรือจะร้อยผู้ชายมาสู่ขอ
ไม่ โนสิที่ทำทุกวันนี้คือมันดีจริงเลยอยากบอกต่อหนึ่งประเด็นสองอยากที่จะหาความมั่นคงให้กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่แก่แล้วเกษียณแล้วจุ๋ยอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้มีอะไรดีๆในชีวิตต่อนะคะแล้วคือมันอยากมันคิดที่จะทำสิ่งดีๆแล้วถึงแม้ว่าจะมีกำลงกำไรมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ลืมที่จะเอาไปบริจาคเอาไปทำนู่นทำนี่ซึ่งก็เท่ากับว่าเราเอ่อเอาเงินที่คุณผู้ชมได้ซื้อไปเนี่ยมาช่วยกันทำบุญกระจายกระแจกกันไป
คือนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเพิ่งรู้ว่าวรัตยาเวลาได้เงินจากการขายผลิตภัณฑ์หรือขายขายขายของ
ขายของต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งเพราะว่าพี่จะไปเจอจุ๋ยบ่อยมากที่วัด
ใช่ค่ะ
นางก็จะไปวัดบ่อยมากแล้วก็จะเอาเงินไปทำบุญ
ใช่ค่ะ
ทำบุญไม่ทำบุญก็ไปช่วยหมาแมวไม่หมาแมวก็ไปช่วยเด็กคือ
ใช่ค่ะ ภาคใต้อะไรอย่างเงี้ย
นี่คือความสุขของคุณ
ใช่คือความสุขของหนูแล้วบางทีก็หาโปรเจกต์ทำเสื้อผลิตเสื้อเพื่อเอาเงินไปช่วยน้องๆภาคใต้เงินบางส่วนก็เราก็จะเอาไปเอ่อทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ้าป่ามั่งกฐินบ้าง
เพราะเห็นนางทำบุญตลอด
คือกระจายไปหมดคือคุณผู้ชมก็ได้รับบุญกับจุ๋ยไปด้วยจุ๋ยก็อนุโมทนาบุญไปด้วย
เอาอย่างนี้แล้วกันใครอยากจะทดลองสามวันที่เปลี่ยนเปลี่ยนโฉมได้
ค่ะคือเรามีคอร์สพิเศษนะคะยิ่งซื้อมากนะคะก็ยิ่งได้ราคาดีคอร์สพิเศษเนี่ยเฉลี่ยกระปุกละพันนิดๆเท่านั้นเองนะคะสี่สิบสายแรกนะคะโทรมาได้เลยค่ะศูนย์ สอง แปด สาม สอง ศูนย์ แปด ห้า ห้าค่ะ
ครับอ่ะแน่นอนฮะแน่กว่าจะได้เอาความเป็นนางเอกมาขายก็ต้องไปลองกันดูนี่คือคุณ
ใช่
ใช้เองด้วย
ใช้เองด้วย
ทุกวันนี้เคาน์เตอร์แบรนด์ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
เพราะว่าการที่คุณเอามาขายนี้คือแสดงว่าคุณต้องมั่นใจแล้วล่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับขอบคุณน้องจุ๋ยครับขอให้มีผลงานให้เราดูเร็วๆนี้ขอบคุณครับขอบคุณมากๆฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
เอาละครับหมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ